แม่กะละแมไปเป็นพิธีกรกิตติมศักดิ์ก็ไม่บอกนะคะเดี๋ยวนี้มีความรู้เรื่องโรคเบาหวานและการรักษา
อะไรยังไงคะ
ที่
อ๋
มากมาย
สำคัญไปเจอ
อ
พี่หมูดิลกทองวัฒนาด้วย
สุดหล่อด้วย
คือโรงพยาบาลรามคำแหงเขาเชิญไป
ค่ะ
ได้เงินกี่บาท
โอ้ยก็ช่วยกันเป็นงานช่วยกันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราอยากสนับสนุนเขาเพราะว่าเขาอะไปตรวจร่างกายให้คนอะฟรี
อ๋อการ
อ๋อดีมาก
จริงๆคือมันอยู่
กุศล
เลย
ที่ห้างก็อย่างที่บอกคือเวลาถ้าคนให้คนมาโรงพยาบาลคนก็จะคิดมาก
ใช่
ค่ะ
แต่คราวนี้เขายกโรงพยาบาลไปที่ห้างคนก็จะ
ไปที่ห้าง
เออก็ดีเนาะ
เข้ามาง่ายขึ้น
นะดูบรรยากาศหน่อยไหม
อืม
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เชิญเลยค่ะทำไมไม่ให้กะละแมเล่าล่ะเนี่ยนะก็ไปเองนะ
ก็นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
แต่ว่าเอาตามข้อมูลนี้นะคะเขาบอกว่าที่พาราไดซ์พาร์คนะคะศรีนครินทร์ค่ะแม่ก็เป็นพิธีกรแล้วก็มีพี่หมูดิลกทองวัฒนาเป็นแขกรับเชิญด้วย
หล่อมากอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้ยหนุ่มนะ
ที่สุดอ่ะ
เขาบอกงานนี้มีข้อคิดมากมายสำหรับคนที่ท้อแท้เรื่องการออกกำลังกายเรื่องการอยู่ยังไงให้มันมีความสุขก็มาดูได้เพราะสำคัญกว่านั้นคือปี
อุ๊ยเดี๋ยวฉันเล่า ค่ะ
53 คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะแล้วก็ต้องสูญเสียขาและเท้าคือตัดเท้าทิ้งตัดขาทิ้งมีจำนวนนะ
โอ้ โหตายละดิฉันไม่เห็นช็อตนี้สวัสดีกันพร้อมเพรียง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีคนที่โดนตัดขาและเท้านะคะวันละ 3-4 คน
โอ้
กลับมาที่เนื้อหาได้นะคะทีนี้คุณหมอนายแพทย์สุทัศน์ฮอสิริมานนท์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหลอดเลือดของโรงพยาบาลรามคำแหงก็อยากจะให้ความรู้กับประชาชนแล้วก็อยากจะบอกว่ามันรักษาได้นะอย่าเพิ่งปล่อยให้เท้าตัวเองเป็นแผลเพราะคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกนะคะเหมือนชา
ใช่
ใช่
อย่างที่เคย
ใช่
ใช่
อธิบายไปว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงหลอดเลือดส่วนปลายอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคย
อุ้ย
เป็นนี่
อธิบายกันไปนะ
หน้าใสนะ
บ้า นี่พี่หมูหรือเคนเนี่ย
เล่าก่อนเดี๋ยวขอเล่าเรื่องพี่หมูภายหลัง
โอ้พี่หมูหรือเคน
คุณเล่าเรื่องข่าวก่อน
นะเดี๋ยวฉันขอไปข่าว
ค่ะ
พี่หมูเขาก็ไปตรวจน้ำตาลเพราะอะไรพี่หมูมีประวัติในครอบครัว
อ๋อจ้ะ
อ๋อ
เป็นคุณพ่อเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็เลยต้องคอยตรวจไว้เสมอแล้วไปตรวจแล้วก็โอเค
เป็น ใช่ไหมนอกจากพี่หมูแล้วนะคะก็ยังมีผู้ที่มาร่วมงานเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพกันก็ไปตรวจสุขภาพกันมากมายเลยเนาะอ้าวไปดูซิว่าบนเวทีเขาคุยอะไรกันบ้างลองดูคุณหมอนิดนึงนะคุณแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณแพทย์เชิญค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการรักษาแผลเบาหวานที่เท้าเนี่ยนะครับ เราได้ทราบถึงว่า ต้นเหตุเนี่ยของแผลเบาหวานที่เท้าเนี่ยเกิดจากภาวะหลอดเลือดติดตันนะครับซึ่งเราได้ทำการรักษาด้วยการ ทำให้มีเลือดเนี่ยกลับมาเลี้ยงที่ขาได้นะครับด้วยการขยายหลอดเลือดนะครับ ใช้วิธีการใส่สายสวนแล้วก็เข้าไปขยายหลอดเลือดจากภายในนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะทำการขยายหลอดเลือดเนี่ยที่มีการตีบตันเนี่ยที่มีการตันสนิทนะครับเป็นระยะทางที่ยาวๆได้นะครับซึ่งสามารถที่จะทะลวงให้เส้นเลือดที่อุดตัน แบบนี้เนี่ยสามารถที่จะขยายเปิดขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้มีเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่บริเวณขาได้มากขึ้นทำให้แผลเนี่ยจากเดิมที่ไม่หายหรือว่าหายค่อนข้างช้าสามารถที่จะหายได้ตามปกตินะครับแล้วก็ หลีกเลี่ยงนะครับการที่จะเสียอวัยวะหรือเสียขาหรือว่ามีการตัดขาเกิดขึ้นนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหมอนายแพทย์สุทัศน์ฮอสิริมานนท์ค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านหลอดเลือดโรงพยาบาลรามคำแหงนะคะใครสนใจลองโทรศัพท์ไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
027439999 ค่ะ
คนไปฟังเยอะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยหรือไม่ก็คนที่มีพ่อแม่เป็นหรือญาติพี่น้องเป็น
ค่ะ อ่า
คือฟังแล้วก็จะได้เข้าใจแล้วก็รู้ทันโรคเบาหวานมากขึ้น
ใช่ใช่
หรือบางคนเป็นแล้วมีอาการแล้วก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะรักษายังไงแล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจว่าเฮ้ยเราต้องตัดขาทุกครั้งหรือ
เนาะ
อื
เปล่าคุณหมอก็ไม่ให้คำอธิบาย
ม